โรคไตเกิดจากอะไร สาเหตุของการเป็นโรคไตไม่ใช่แค่กินเค็มเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีปัจจัยอื่นๆที่มีส่วนสำคัญในการกระตุ้นให้ร่างกายคนเรามีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดโรคไตได้เหมือนกัน โดยปัจจัยที่พบบ่อยได้แก่ การมีโรคที่มีผลกระทบกับไต เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคอ้วน หรือมีภาวะน้ำหนักเกิน โรคเกาต์หรือระดับกรดยูริกในเลือดสูง โรคแพ้ภูมิตนเอง การสูบบุหรี่เรื้อรัง ซึ่งจะส่งผลให้หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงไตเสื่อมลง ส่งผลให้การทำงานของไตเสื่อมลง การมีภาวะไตที่ผิดปกติ ไม่สมบูรณ์ตั้งแต่กำเนิด เช่น ไตฝ่อ มีมวลเนื้อไตลดลง หรือมีไตข้างเดียวเป็นต้น การมีภาวะหลอดเลือดฝอยในไตอักเสบ การตรวจพบนิ่วในไต หรือระบบทางเดินปัสสาวะ หรือตรวจพบถุงน้ำในไตมากกว่า สาม ตำแหน่งขึ้นไป การมีประวัติครอบครัวเป็นโรคไตเรื้อรัง หรือมีประวัติการเป็นโรคไตอักเสบ หรือถุงน้ำในไต การได้รับยาในกลุ่มยาแก้ปวด หรือสารพิษที่ทำลายไต ดื่มน้ำน้อยเกินไป เกิดภาวะขาดน้ำของไต จนทำงานบกพร่อง หรือเกิดการสะสมของสารเคมีในทางเดินปัสสาวะ จนตกตะกอนกลายเป็นโรคนิ่วในไต หรือทางเดินปัสสาวะ รับประทานอาหารที่มีโซเดียมสูง แต่ไม่เค็ม อาทิเช่น ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก น้ำจิ้มสุกี้ อาหารแปรรูป เช่น แฮม เบคอน ขนมกรุบกรอบ ผลไม้กระป๋อง รวมถึงอาหารหมักดอง เช่น ผักกาดดอง หรือไข่เค็ม บะหมี่สำเร็จรูป ผงฟู สารกันบูด หรือสารกันเชื้อราในขนมปัง